ดูดวงคนเกิดปีระกา ชะตาชีวิตจะดีขึ้น ปัญหาต่างๆที่เบื่อหน่าย แก้ปัญหาต่างๆได้ยาก ได้เริ่มคลี่คลาย อำนาจบารมีวาสนา สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนเกิดปีระกา จะมีการแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาเริ่มดีขึ้น ชีวิตเริ่มดีขึ้น เริ่มมีโชค มีลาภ มีเงินทอง มีบารมี เริ่มมองการไกลถึงอนาคต ได้เห็น ได้พบ ได้เจอ ได้แก้ไข ได้ปรับปรุง ชีวิตต่างๆเริ่มแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ดี ดวงชะตาลื่นเริงสังสรรค์มุ่งตรงไปข้างหน้า นับเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังชิงไหวชิงพริบในโชคชะตา ชะตาชีวิตของท่านเริ่มริเริ่มต้นประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ครับทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มที่จะปรับปรุงแก้ไข ชะตาชีวิตคุณอาจจะคิดมากในช่วงชะตาบางช่วง ในกลางปี บ่งบอกถึงการมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง จนประสบความสำเร็จ นะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นโชคชะตาเศรษฐีที่เข้ามาหนุนนำโชคชะตานำข่าวดีมาสู่ตัวท่าน จะได้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ดี สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นโชคชะตาของท่านก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกอึดอัด ย่ำแย่รู้สึกต้องปรับแปรเปลี่ยนแปรผัน สิ่งต่างๆที่เข้ามายืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะครับจะได้พบเจอกับเพื่อนเก่าข่าววิวาข่าวมงคลนะครับเกิดขึ้นกับปีระกาปีนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีชีวิตเริ่มดีขึ้น ผู้คนเยอะแยะมากมายได้ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตานะครับผมอำนาจบารมีวาสนา นะครับดวงเทพเกิดขึ้นในโชคชะตาม้าพยองเกิดขึ้นนะครับสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks สนับสนุนทางช่องได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ